สวัสดีครับ วันนี้มา เที่ยวร้านกาแฟบ้านนอกคอกนาจะเป็นสไตล์คล้ายๆเกษตรประมาณนั้นแกก็จะทำพวกผลิตภัณฑ์เมล็ดพืช ส่งออกด้วยครับเอาเมล็ดพันธุ์พืชเอาไว้ให้ชาวนาชาวไร่ปลูกกันมาดูบ้านนอกคอกนากันกาแฟก็อร่อย บรรยากาศก็ดี <coughs> เนาะแล้วพรุ่งนี้เขาจะมาดำนากันตรงนี้ สวัสดีครับ เรียนเชิญเนาะใครอยู่เชียงใหม่แวะมาบ้านนอกคอกนาพรุ่งนี้เขาจะมีการดำนากันที่นี่ใครว่างก็เรียนเชิญมาเลยเนาะพรุ่งนี้ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมาก ดีอยู่ดีอยู่ แอบร้อนนิดนึงเมื่อกี้ฝนตกวันนี้จะแอวเมื่อกี้ฝนตกเนาะ แป๊บหนึ่ง แล้วนี้ออกหาเวลามาถ่าย มาไลฟ์สดให้ดูว่าบรรยากาศดีธรรมชาติมากๆดีหมดเลยครับ ใครอยู่เชียงใหม่เรียนเชิญเนาะ เจ้าของแกบอกละ ผมมาจะติดงานพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้วันแม่ บรรยากาศดีมากครับ ร้านกาแฟก็เลยโอเค เมื่อกี้แกปอกเลมอน ให้ทานอร่อยมาก อร่อยมากกรอบ เขาเรียกว่าอะไรนะคือกินผมทานหมดไปละ แต่ไลฟ์สดตอนนั้นก็ยังไงอยู่เนาะเขาบอกเป็นสายพันธุ์ที่ หวาน แล้วก็ กรอบผมก็ไม่เคยทานนะว่าทานเลมอนแล้วมันจะออกกรอบแบบนี้เพิ่งเด็ดมาปุ๊บแล้วเขาเอามาให้ผมทานเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ เนาะ เลมอนอร่อยของที่นี่เขาผมก็เลยถามว่าเอ๊ะมันสามารถทำขายได้เนาะทำการตลาดได้แกบอกว่าแกปลูกได้ไม่เยอะผลิตผลออกมามันไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นก็เลยถ้ามี เขาไม่ได้เน้นทำปลูกผลิตผลออกมาเพื่อจะทำการจำหน่ายแต่เขาจะจำหน่ายเมล็ดพืชมากกว่าถ้าสนใจเข้าไปในเพจของบ้านนอกคอกนาได้เขาจะมีเมล็ดพันธุ์พืชเยอะแยะมากมายซึ่งเขาทำเองมาทำมาแล้ว20 กว่าปีครับมันมีอยู่2แบรนด์ยี่ห้อสตาร์สยามกับยี่ห้อบ้านนอกคอกนาลอง inbox หรือคุยกัน โอเคสวัสดีครับเนาะมันก็จะมีเมื่อกี้มีคน ดึงเข้ามานิดนึงมันขัดตอนหน่อยหน่อยนึงเนาะ นะพรุ่งนี้ใครอยู่เชียงใหม่ มาดำนากัน นะครับ เลมอนอร่อยมากเรามาทานกาแฟก็ได้บรรยากาศดีๆบ๊ายบายคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ